คะสายแม่ค้า
ค่ะ
สามารถมาหาแม่ได้เลยนะคะแม่มีจำนวนส่งให้แน่นอนนะคะ
ค่ะ แวะมาทักทายก็ขายให้ในราคาส่งค่ะถ้าทำทำหน้าตาน่าสงสารก็จะให้ฟรีค่ะ
อ่าอ๋อ
Welcome to Sky's Plants. Wow!
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะจะพามาชมบอนเก่าบอนโบราณเนาะของแม่สมพรนะคะไม้มอบอนสีนะคะอ่ะตัวแรกเลยค่ะแม่ค่ะตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้ค่ะลูกไม้
คืออะไรเอ่ย
อันนี้ลูกไม้ผู้ใหญ่โชติค่ะ
ลูกลูกไม้ผู้ใหญ่โชติเหรอคะ
ค่ะ เขาอาจมีชื่อแต่เราไม่รู้ คือได้มาจาก เอ่อ สวนผู้ใหญ่โชติ เราก็เลยเรียกลูกไม้ผู้ใหญ่โชติ
นานยังคะแม่เนี่ย
อุ๊ย ได้มานานแล้วค่ะ ได้มาจาก อันนี้ได้มาต่อจากอาจารย์ค่ะอาจารย์
อ๋อเหรอคะ
อาจารย์วัดป่าสระแก้วค่ะ
โอ้โห
ท่านเลี้ยงบอนมาหกสิบปีแล้ว
โอ้ยจริงเหรอคะแม่
จริงๆค่ะ
หนูต้องไปแล้วแหละ <laughs> อยากไปดูมากเลยนี่อันนี้คือใบที่กัดสีแล้วจะประมาณไหนคะแม่แบบนี้เหรอ
<chuckles> ประมาณนี้ค่ะ
เป็นขาวขาวแดงแดงชมพูชมพูสวยมากแหลมแหลมเป็นหอกๆนะคะทุกคน
ค่ะ อืมใบหอก
ก้านก็ดำนะคะเนี่ยอ่า
ก้านดำ
สวยมาก
จุดแดง
นะคะ จุดแดงนะคะอ่าดูเลยใบผิวๆด้วยนะคะทุกคนลูกไม้นะคะตัวนี้อ่ะค่ะมีตัวไหนอีกคะแม่คะ
กระดูกเขียว แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ
คือ
นายดอกรัก
นายดอกรักอู้ยงามแท้
อันนี้เป็นบอนเก่าค่ะ
บอนเก่านะคะ
เขาก็จะออกเขียวๆ พอแก่หน่อยก็จะออกกัดมาชมพู
แด งแดงแดงชมพูอ๋อ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
สวยมาก
ค่ะ เป็นบอนเก่าที่สวย
ลำต้นเขียวนะคะนี่
ค่ะลำต้นเขียว
นายดอกรัก
กระดูก กระดูกขาว
กระดูกขาวนะคะนายดอกรักนะคะ
ค่ะ ก็จะกัดแค่นี้อะค่ะ
เต็มที่ก็อยู่แค่ประมาณอย่างนี้เองเหรอคะแม่อ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม ไม่มากไปกว่านี้
นายดอกรักนะคะ
แต่เขาก็มีเสน่ห์ตรงที่เขาไม่เหมือนใครเนี่ยแหละ
ใช
อื่ม
อ่า
จะใบใหญ่
มีอะไรอีกไหมคะแม่
ก็จะมีตัวไหน
ค่อยๆก็ได้ค่ะเราตัดได้เราจะพูดไปเรื่อยนี่แหละอันนี้เลยค่ะแม่อันนี้ก็เก่าใช่ไหมคะ
อันนี้ อันนี้ก็เก่า อันนี้มิ่ง
อ่า
มิ่งมงคลค่ะอันนี้
อันนี้คืออะไรนะคะ
มิ่งมงคล
มิ่งมงคล
มิ่งไทยค่ะ
มิ่งไทย
ใช่ มันจะมีมิ่งจีน มิ่งไทย
อ๋อโอเคอันนี้คือมิ่งไทยนะคะมิ่งมงคลนะคะแม่ต่างจากมิ่งจีนนะคะแม่
ค่ะ ต่างกันค่ะ ต่างกัน คือความเข้มของสีจะต่างกัน
ความเข้มของสีจะต่างกันนะคะนี่ก็ไม้โบราณไม้เก่าเลยใช่ไหมคะแม่มิ่งมงคลนะคะอ่ะดูนะคะเนี่ยอ่ะค่ะแม่แล้วก็ตัวอีกตัวคือนพเก้าใช่ไหมคะ
อือฮึ ค่ะ อันนี้เป็นนพเก้า
ค่ะอืม
บอนป้ายค่ะ
บอนป้ายเวลาป้ายจะเป็นสีอะไรคะเหลือง
มีสีขาวสีเหลือง สีแดง
ขาวเหลืองนะคะ
สีแดง สีเขียว มี
ขาวเหลืองแดงเขียวสี่ตัวใช่ไหมคะสี่สีอ่าถ้าเวลาป้ายใช่ไหมคะอ่า
ค่ะ ค่ะ สีสี ค่ะ
สวยมากนะคะ
เลี้ยงง่ายเหมือนกันนะคะ ไม่เลี้ยงไม่ยาก
นพเก้าใช่ไหมคะ
ค่ะ นพเก้า
เมื่อก่อนที่มันแพงๆปะคะแม่
โอ้ แพง ตอนนี้ก็ยังแพงอยู่ถ้าป้าย
<laughs> ตอนนี้อยู่เท่าไหร่คะ อ๋อ ถ้าไปคือถ้าติดขาวมา
ใช่ค่ะ ติดขาวติดเหลืองมาก็แพงค่ะ
อ่า อ้าว อันอย่างเงี้ย ถ้าเบบีแบบนี้เท่าไหร่คะแม่
แพงค่ะ
อ๋อ แพงค่ะ <laughs> เบบีแบบนี้เท่าไหร่คะแม่
<chuckles> อย่างงี้ก็คือ ช่วงนี้ไม่ได้ขายน่ะแต่ถ้าขายก็พันขึ้น
อ๋อเก็บ
อย่างงี้ค่ะ
พันขึ้นนะคะ คือคือไซส์ประมาณนี้เนาะอ่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มีอะไรอีกคะแม่คะ
อันนี้ก็
สีพนม เอ้ย สีอะไรนะ
สีพนมรุ้งค่ะ
สีพนมรุ้งนะคะ
กำลังดอก
สีพนมรุ้ง
มาจากสีบุรีรัมย์ค่ะ แผลงจากสีบุรีรัมย์มาเป็นสีพนมรุ้ง
แผลง อ่า คือจะออกเขียวเยอะเหรอคะแม่
ตอก ใช่ ไม่มีมีแดงเลย
อืม
ถ้าเป็นแดงก็จะเป็นสีบุรีรัมย์
สีบุรีรัมย์นะคะ
ถ้าเขียวมาหมดก็เป็นสีพนมรุ้ง
อ่า เนี่ยนะคะ
ถ้าเขียวหมดไม่มีจุดเลย อาจจะเป็นสีนางรองอนาคต
<laughs> ตั้งเองเหรอ <laughs> สีนางรองนะคะ
ตั้งเอง สีนางรอง อันนี้พระนครค่ะ
อ่า พระนครนะคะ
ใหญ่โตมโหฬารจนจะกลายเป็นนางไหมแล้วเนี่ย
ใหญ่มาก
อื ม ใหญ่ค่ะ
ใหญ่สุดๆเลย
พระนคร
พระนครกับนางไหมต่างกันตรงไหนบ้างคะแม่คะ
พระนครจะใบกลมค่ะ
พระนครใบกลมนะคะ
ค่ะใบกลมแล้วหูก็จะไม่เหมือนกัน
ไหนนางไหม
แต่นางไหมที่นี่จะเป็นเหลืองค่ะ <chuckles> นางไหมเหลืองใช่ค่ะ
อันนู้นเหรอคะแม่ เอ้าทำไมสีเหลือง
อืม ไม่รู้เหมือนกัน เป็น เป็นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้นางไหมของแม่
ใช่
นี่นางไหมแม่
ที่ Social เขาชอบกันมากสั่งมาเยอะแต่ไม่ขาย
โอ้ โอ้โห นี่นางไหมของแม่นะคะอ่าเป็นออกเหลืองเลมอนเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะเป็นสีเหลือง ใช่
อ่า ประมาณนี้นะคะ สวยมาก เก๋มาก ก้านก็ดำนะคะ อ่า เปิดตู้กันจ้า แม่บอกว่าน้องบอลอยู่กับ เอ่อ แดดร้อนๆก็ได้
ค่ะ เขาชอบแดดนะจริง ๆ แล้วอะแต่ก็ไม่จัดจน้เกินไป
เขาโอ โอ้โห พออยู่ในตู้คนละแบบเลยแม่ โอ้ยตายแล้วนั่นอะไรสวยจังเลย
อันนี้เพชรเจ็ดสีค่ะ
โอ้ยสวยมาก โอ้แม่สวยจัง นี่เพชรเจ็ดสีเหรอคะแม่คะโอ้ยสวยมีาก
ค่ะเพชรเจ็ดส อันนี้โพธิสัตว์ค่ะ หายากเหมือนกัน
โพธิสัตว์นะคะ คล้ายๆกับองค์หญิงทองม้วนอะไรของแม่เมื่อกี้
อืมไม่คล้ายค่ะ เดี๋ยวใบเขาจะบานออกค่ะอันนี้ไม่ม้วน
อ๋อ เดี๋ยวใบเขาบานอ๋อ
อันนี้เขายังเด็ก เขาเพิ่งออก
สวยมาก
อันนี้นางรากสด
นางรากสดนะคะ
ไม้จอง
นี่นะคะ แบบนี้
เพิ่งตัดหัวไป
นี่นะคะแม่
อันนี้พรหมพิมานค่ะ
พรหมพิมานนะคะ อ่า
อันนี้ยักษ์วิชุดา
นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะวิชุดา
ยักษ์วิชูดา อ่า
อันนี้ก็จะเป็น ลุยไฟ
อะไรนะคะ
หนุมานลุยไฟค่ะ
หนุมานลุยไฟนะคะ อ่า อุ้ยมีแต่อะไรที่ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะแม่
อันที่ติดกับหนุมานเนี่ยครับอะไรอ่ะ
อันนี้ อ่า ชินบัญชรค่ะ
นี่เหรอคะ อ๋อ ชินบัญช
ชินบัญชร
ร อันนู้นล่ะคะ ทองเหม็น
อันนั้นนายทองเหม็นแดงค่ะ
นายทองเหม็น ว้าว
แล้วตัวนี้จะเป็นไอยเรศ
ไอยเรศนะคะ นี่ แม่เก็บแต่บอลบอลอุ้ยแม่ อันนั้นคืออะไรทศกัณฐ์เหรอ
ค่ะ เพราะอันนี้ทศกัณฐ์
แม่ทำไมทศกัณฐ์เบลอเฮออย่างนี้อะคะ ปาติโทโล ไปที่ไหนก็ไม่เคยเห็นต้นใหญ่บลเคิงอย่างนี้เลย อู้ตายแล้ว แม่ใหญ่จัง โอ้ยสวยมาก อันนี้ไม้ไม้อะไรคะแม่ไม้จอมเหรอคะ
อันนี้ไม้จอม
ไม้จอม
เขตนี้ไม้จอมค่ะ
นะคะ ทศกัณฐ์ก็คือถ้าเรา
อันนี้ไก่ทองประเสริฐใบเยอะมาก
อ๋อ
ไม้จอม ทศกัณฐ์ก็ไม้จอม อสงไขยไม้จอมค่ะ
อ่า
หมดไม้จอม นี่ก็ตัวหนึ่งก็จะเป็นเศรษฐีสุพรรณ อันนี้ก็จะเป็นท้าวสุรเสนค่ะ
ท้าวสุรเสนนะคะ
อ่า
อ่า
อันนี้ไก่ฝรั่ง
ไหนคะแม่
อันนี้ค่ะ
อ๋อ นี่เหรอคะ
อันนู้นศรีสะเกษ
อ๋อ ศรีสะเกษ พวกแบบว่าถ้าเป็นบอนแบบจังหวัดตับจังหวัดจะกลมๆเหรอคะแม่
ใช่ค่ะ
อ่า ใบกลมจะเป็นแบบตับจังหวัด
อันนี้ตับวาน อันนี้วันศุกร์
โอ้ น่ารัก
สีแดงใบกลมๆวันศุกร์
โอ้ย น่ารักจังเลย
อันนู้นหนุมานคลุกฝุ่น
สวย
อันนี้ทรัพย์เศรษฐี
ทรัพย์เศรษฐี
อันนี้น่าจะเป็นเจ้าหญิง
ไหนคะแม่
นี่
อ๋อ
เจ้าหญิงกับเจ้าสาวจะต่างกัน
อันนี้สวย หนูชอบอะไรอะ
อันนี้อะไรไม่ลืม
ขุนไกร
เออ ใช่ ขุนไกร
อ่า เพราะว่าหนูเห็นแม่ติดป้ายตรงโน้น ขุนไกร
ขุนไกร อันนู้นวังทอง วังทอง อันนี้เท้า
นี่เหรอคะ
เท้ารำไพค่ะ
เท้ารำไพแม่
ไม้ไม้จอม
ทำไมแม่เก่งจังจำชื่อได้หมดเลย
ค่ะ
โอเค
อันนี้ของขวัญ
อันนี้ของขวัญนะคะ
อันนี้สาวาริน
สาวรินก็สวย
ค่ะ แล้วอันนี้ชินบัญชร
ชินบัญชรนะคะ ขุนไกลเนี่ย ใครชอบพวกสีมิ้นมิ้นนะคะ ผ้าไม้ใบเนี่ย
อือฮึ
เนี่ยค่ะ ขุนไกลเนี่ย มอนมิ้นเนี่ย <laughs> มอนมิ้นอย่างเงี้ย อีพีมิ้นอะไรเงี้ย
สวย
ก็เป็นอย่างนี้นะคะ อ่า
อ๋อ แบบเดียวกัน
ใช่ เพราะสีแบบว่าเขียวอ่อนเขียวเข้ม เขาก็จะเรียกมิ้นมิ้นกันใช่
มีมีหลายอย่าง อยู่ในใบเดียวกัน มี
ใช่ สวยมากนะคะ
มันมีเสน่ห์ตรงนี้แหละ
ใช่ หนูชอบนะ
อืม
ขุนไกลนี่แพงไหมคะแม่
ดู ขุนไกรไม่แพงค่ะ
จริงๆไม้ไม่แพงสวยๆก็เยอะนะแม่เนาะ หนูว่า
<laughs>
ส่วนไม้จอมของแม่ขายไหมคะ
<chuckles> ไม้จอมไม่ขายค่ะ
<laughs> ไม่ขาย
ไม้จอมหวงมาก
ไม่จอมห่วงมากแต่ว่า
เพราะอีก สองสาม เดือนก็ผ่าได้อีก
อ่า
อื ม จะขายแต่ไม้ลูก
คือถ้าใครมีไม้หัวก็เอ่อตัดจอมไว้แล้วก็เอาหัวไปผ่าอย่างนี้ถูกไหมคะแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ใครก็ขายตรงที่เราผ่าแล้วก็จอมก็เก็บไว้อีกนิดหน่อยเขาก็มีหัวมา
อีก ใช่ อีก สามสี่ เดือนเราก็ผ่าได้อีกครั้งค่ะ
อ๋อก็คือมีจอมก็อยู่ได้ตลอดไปกับเราถูกไหมคะแม่อ่ะ
ใช่ ถ้าเราไม่ขายกินไปเสียก่อน
<laughs> ต้องรักษาไว้ให้ดีนะคะ
<chuckles> ต้องรักษาให้มั่น
อ่า
<chuckles>
ส่วนไม้จอมแม่ที่แม่ตัดแล้วคือแม่ก็จะต้องเอามาอยู่ในตู้อบแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยู่ไปเรื่อยๆเลย
อยู่ อยู่ไปสักพักหนึ่ง
อืม
กะว่าต้นสวยแล้ว เราก็เอาไปไว้ข้างนอก เพื่อที่จะให้เขาสร้างหัว
อ่า
เพราะอยู่ในตู้เขาจะสร้างใบ
อ่าอยู่
จะสร้างลำต้น สร้างใบ แต่หัวเขาจะไม่ค่อยโต
ค่ะ อ่า
พอเราจะต้องการหัวปุ๊บ ข เราเอามาไว้ข้างนอก เขาจะหยุดการเจริญเติบโตเรื่องยอด เรื่องอะไรแล้ว คราวนี้เขาก็จะสร้างหัว
ลงหัวแล้ว
ใช่ค่ะ
ทำให้ข้างนอกอ่ะใบเลยไม่สวยแบบนี้อ่าแต่ว่าเราได้หัวเพื่อจะมาผ่าขยายพันธุ์นะคะประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะ แต่เราได้หัว ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นไม้จอมคือที่สุดของเราเราต้องเก็บไม้จอมยิ่งชีพ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ใช่ไหมคะแม่อ่าโอเควันนี้ต้องขอบคุณแม่สมพรมากเลยนะคะพาชมบอนจริงๆบอนโบราณแม่มีอีกเยอะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะคือไม่ใช่มีแค่สองตู้นะคะแม่หนูมีไม่ไม่รู้กี่งานต่อกี่งานนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ใครสนใจก็ติดต่อแม่ได้เลยนะคะใต้ลิงก์วิดีโอนี้นะคะแล้วก็ชอบตัวไหนก็ลองทักมาสอบถามแม่ดูว่าแม่มีจำนวนไหมอะไรอย่างนี้นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะอ๋อต้องบอกก่อนว่าแม่บอกว่าพวกไม้บอนสีของแม่เนี่ยเป็นราคาที่ทุกคนไปต่อได้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไปต่อได้
เพราะเพราะส่วนมากก็จะมีแม่ค้า
ส่วนมากจะมีแม่ค้าค่ะ
มารับไปต่อเพราะ
เราขายในราคาส่งค่ะ
อ่าใช่ไหมเพราะว่าถ้าถ้ามันถ้าออกจากแม่แพงไปคนอื่นก็ไปต่อไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นใครนะคะสายแม่ค้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
สามารถมาหาแม่ได้เลยนะคะแม่มีจำนวนส่งให้แน่นอนนะคะ
ค่ะ แวะมาทักทายก็ขายให้ในราคาส่งค่ะถ้าทำ
อ่าอ๋อ
ทำหน้าตาน่าสงสารก็จะให้ฟรีค่ะ
<laughs> แม่ไปบอกเขาอย่างนี้แล้วเขาก็ทำท่าน่าสงสารมาหมดทุกคนสิ
ขายแพงค่ะ ถ้า ถ้าทำมาก่อนนะขายแพง <chuckles>
แม่ดูคนออกนะคะทุกคนอ่าโอเคอย่าลืมนะคะถ้าใครแวะผ่านมานะคะจากนางรองนะคะสิบห้ากิโลนะคะ
สิบห้ากิโลค่ะ
อยู่ขวามือจากประคำแปดกิโลอยู่ซ้ายมือนะคะเขียนป้ายไว้เลยว่าไม้มอนะคะโอเคสำหรับ
ปะคำแปดโล ไม้มอค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ